อ่าสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ทุ่งมาอธิบายนะคะ ตัวอย่างนะคะ การเข้าออเดอร์ในตัวอย่างที่ เจ็ด เนาะ time frame สิบห้า นาทีนะคะ ตัวอย่างที่ เจ็ด นะคะ เป็นของคู่เงินเนาะ คู่เงินใดก็ได้นะคะ ที่เป็นคู่เงินเนาะ นะคะอ่ะเรามาดูกันนะ ถ้าคุณดู วันเอช นะคะ วันเอช นะ คุณดูนะ เราเข้าออเดอร์นะคะ ตรงปลายไส้พอดีเลยนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ได้เข้าใน time frame วันเอช นะคะ เราเข้าใน time frame สิบห้า นาที แต่เหตุใดถึงได้ปลายไส้ของ วันเอช นะคะ ก็คือไส้ของ time frame ใหญ่อะค่ะ มันจะเป็นการกลับตัวของราคานะคะ อันนี้เดี๋ยวลุงทิ้งลิงก์เอาไว้ให้คุณไปศึกษาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าตรงปลายไส้ของ time frame ใหญ่อะใน time frame เล็กๆ มันจะมีการกลับตัวนะคะอ่ะอย่างเช่น วันเอช นะคะ ตรงปลายไส้เดี๋ยวคุณเข้าไปดู สิบห้า นาทีเนาะ สิบห้า นาทีมันก็จะเริ่มกลับตัวกันแล้วค่ะนะเห็นไหมคะ สิบห้า นาทีก็จะเริ่มกลับตัวละ แล้วก็เดี๋ยว ห้า นาทีนะคะ ถ้าเราดูนะคะ ห้า นาทีก็กลับแล้วนะคะ แท่งเทียนกลับตัวนะคะ ก็คืออ่าแดงกินเขียวก็คือ engulfing นั่นแหละนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู time frame สิบห้า นาทีดีกว่าจะได้เห็นชัดนะคะ จุดเข้าออเดอร์นะ จุดเข้าออเดอร์นะคะ ตามตัวอย่างที่ เจ็ดอ่ะไปดูกันนะคะ จุดเข้าออเดอร์ตามตัวอย่างที่ เจ็ดอ่านะคะ อยู่นอกกรอบอยู่นอกกรอบนะคะนะมีแท่งเทียนที่อยู่นอกกรอบเห็นไหมคะ ทีนี้มีอะไรอีกนะคะ <laughs> ทีนี้มีอะไรอีกมีสัญญาณสั่ง sell นะคะ มีสัญญาณสั่ง sell เนาะแล้วก็มีอะไรคะมีนะคะก้อนเมฆที่อยู่สีแดงนะที่อยู่ด้านนอกนะคะ แบบนี้นะคะอืมกลุ่มก้อนเมฆที่อยู่สีแดงนะคะ อยู่สัญญาณมีนอกกรอบ มีสัญญาณ sell แบบนี้กด sell ได้เลยนะคะ ตามตัวอย่างที่ เจ็ด ก็คือ ที พี สามร้อย จุด เอส แอล สองร้อย จุดนะคะอ่ะเราไปดูกันเนาะ อันนี้ลุงเข้าเป็นตัวอย่างให้นะคะ ก็คือนะคะเราตั้ง ที พี เอส แอล ให้เรียบร้อยนะคะ กรณีนี้นะคะ มันลงมาไม่ถึงที่ตรงนี้นะคะ มันลงมาไม่ถึงที่ตรงนี้นะ ถ้าใครนะคะดูอยู่นะ ถ้าใครดูอยู่ใช่ไหมคะ สมมุติว่าคุณดูอยู่ในกรณีคุณสามารถปิดออเดอร์ไปได้เลยนะคะ คุณสามารถปิดออเดอร์ไปได้เลยนะคะ ถ้าใครมีไม้เดียวนะคะ แบบนี้มีไม้เดียวนี่คุณกดปิดไปได้เลยนะคะ ถ้าใครมีหลายไม้คุณก็แบ่งไม้ปิดนะคะ ถ้าคุณเห็นนะ แต่ถ้าคุณไม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้แก้ไขได้ก็คือว่าคุณต้องขยับ เอส แอล นะคะ มาไว้ตรงบริเวณนี้นะคะทำยังไงก็ได้เราได้กำไรแล้ว อย่าให้เราต้องกลับไปขาดทุนนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวลุงจะจัดการของลุงเองเนาะมันแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลุงทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ไม้ใหญ่ๆลุงปิดไปหมดแล้วนะคะ <laughs> คือคือเราเราเราเทรดเป็นหลักเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม้ของเราต้องออกเองลุงลุงต้องต้องเทรดเองนะคะลุงเทรดเองทุกวันนะคะ ทีนี้เนี่ยไม้ของลุงลุงปิดไปละลุงก็จะเหลือไม้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอาไว้ให้นักเรียนอธิบายเท่านั้นเองว่าเออจุดเข้าออเดอร์มันจุดเดียวกันนะคะ แต่ว่า lot size ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการ money management ด้วยเนาะ อะนะคะ lot size ของลุงก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็คือตามสัดส่วนของเงินทุนนะคะ ไฟล์การคำนวณสัดส่วนของเงินทุนลุงก็ส่งให้แล้วนะคะ ถ้าอยากได้ก็ inbox มานะคะ อ่ะนะคะ อันนี้เป็นวิธีการเข้าออเดอร์นะใน time frame สิบห้า นาทีนะคะ ใครอยากรู้ว่าการกลับตัวที่ปลายไส้มันกลับยังไงก็เดี๋ยวลุงทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ ให้เข้าไปดูในช่อง YouTube นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ